ครับ ภาษาล้านนาของเฮามันก็บ่ใจ้เฮียนยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ มันก็คือตั๋วอักษรนะครับ ในภาษาไทยอะ ต้านเฮียนไม้นะ มันก็คือสระนะครับ หันก่อ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อ บ่ยากครับ แต่มันจะไปยากอยู่ต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปเอาอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ เออ อันนี้มันยากต๋อนนี้แหละครับ หันก่อ เพราะว่ามันภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ มันบ่มีใผใจ๊ เปิ้นบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้วนะครับ บ่มีแล้ว ดังนั้นหั้น ก๋านตี้เฮาจะเอาไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเฮาเนี่ย เฮาก็จะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียง ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ หื้อมาเป๋นภาษาล้านนาของเฮานะครับ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน้อยก็คือภาษาไตอะ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ หันก่อ มันเกิดมาจากตี้เดียวแล้วครับ หันก่อ ก็คือเอามาเกิดตี้มันมาจากป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวนั่นนะครับ หันก่อ อันไปตางใต้หน่อย อโยธยาเปิ้นก็เอาไปแป๋งไปเป๋นอันอักษรไทยนะครับ หันก่อ อันมาตางเหนือเฮาหน่อย เปิ้นก็เอามาเป๋นอักขระล้านนานะ เนี่ยมันก็เป๋นอย่างนั้นนะครับ หันก่อ อันมันอู้เถิงปริวรรตแล้วเนาะครับ อันในโลกนี้เปิ้นก็ใจ๊ก๋านหลักก๋านปริวรรตภาษากั๋นตังนั้นนะครับ หันก่อ เฮาไปกอยประเทศเวียดนามมาแล้วครับ หันก่อ เวียดนามนี่เปิ้นมีสงครามกั๋น 200-300 ปี๋นะครับ โอ้ อันแต่ก่อนนี่เปิ้น อันยุคโบราณเปิ้นได้ใจ๊หนังสือตั๋วยึกๆ ยือๆ นะครับ อันเหมือนกับภาษาจีนน่ะ บ่าเดี่ยวนี้มันบ่สามารถมาถ่ายทอดหื้อลูกหื้อหลานเปิ้นแล้วครับ หันก่อ ลูกหลานเปิ้นก็เลยหันไปเอาอันอักษรอาราบิกนะครับ มาเขียนเป๋นอันภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ เออ เปิ้นใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่หยังมั่วสะปะสะเปดนะ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาอันของเปิ้นนะครับ หันก่อ เนี่ยคือลักษณะก๋านปริวรรตมันนี่ต้องอย่างอี้นะครับ คือดัดแป๋งเปลี่ยนแปลงอะหยังกั๋นนิดๆ หน่อยๆ นะครับ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาล้านนานะ เปิ้น ไอ้ภาษาของเปิ้นนะ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ เฮาไปกอยในยุโรปแล้วครับ อย่างเช่นฝรั่งเศส เยอรมัน ยูเครน รัสเซีย อย่างพวกเนี้ย โครเอเชียเนี่ย หันก่อ หรือยุโรปตะวันออกเนี่ยนะ เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านปริวรรตภาษากั๋นตังนั้นนะครับ เปิ้นจะเอาอันอักษรอาราบิกนั่นแล้วก็ไปเขียนเป๋นอันภาษาของเปิ้นนะครับ ไปใส่จุด ใส่สองจุด ใส่เปลี่ยนตั๋วอักษรก็มีนะครับ เพื่อหื้อมัน หื้อออกเสียงต๋ามอันภาษาของเปิ้น อันเนี้ย อันในโครเอเชีย อันเปิ้นใจ๊หมวกนะครับ หมวกใส่ตังบนนะ เป๋นหมวกปิ้นครับ มันบ่ใจ้เหมือนหมวกเวียดนาม หมวกเวียดนามมันกุบ มันหุ้มลงครับ <laughs> หมวกอันของอันโครเอเชียนี่มันหงายขึ้นครับ <laughs> มันหงายตั้งขึ้นนะ เหมือนกับลูกศรจี๊ลงมานะ มันก็แปลกเหมือนนะครับ ก๋านปริวรรตภาษาในโลก เปิ้นก็เอาสะปะเหมือนกั๋นนะครับ <laughs> เปื้อได้ต๋ามเสียงของเปิ้น หันก่อ ภาษาอังกฤษนี่นะ เฮาไปก่อยแล้วก็ อันเปิ้นบ่เอามาอะหยังใส่สักอย่างนะครับ เปิ้นเอาอักษรอาราบิกนะไปเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ เปิ้นก็มีกฎเกณฑ์อยู่ว่าเปิ้นสามารถหื้อผันเสียงไปเลยนะครับ ได้กู้เสียงนะ เอาต๋ามบริบทก็แล้วกั๋น เปิ้นว่าอย่างนั้นนะครับ อันกำกำเดียวอันนั้นแหละ เป๋นอยู่ในประโยคอันกำถามนะครับ มันก็จะไปแถมแบบนึ่ง เป๋นประโยคธรรมดา มันก็ไปแถมแบบนึ่ง <laughs> เนี่ย มันก็เลย ก็แล้วแต่ตี้จะแอคเซนต์ออกมานะครับ หันก่อ นั่น อันนี้มันคือลักษณะของปริวรรตภาษานะครับ ของล้านนาของเฮายุคต้นๆ ก็เหมือนกั๋น เหมือนภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ หันก่อ มันมีไม้เยาะ ไม้ซัด ไม้เอก ไม้โทเนี่ย มันก็สามารถผันเสียงได้กู้เสียงเหมือนกั๋น เนี่ย มันก็เป๋นอย่างนั้นนะครับ หันก่อ ยุคหลังๆ มาเปิ้นก็ใส่ไม้เอก ไม้โท ไม้เยาะ ไม้ซัดลงไป มันก็ครบเครื่องไปเป๋นเหมือนมาปัจจุบันนี้ หันก่อ เนี่ยคือลักษณะของภาษาล้านนานะครับ ครับ ไอ้เรื่องปริวรรตภาษาเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยผมได้ใจ๊หลักการของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นบอกว่าก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนอันเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ หรือเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ กระทำได้สามแบบนะ หรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้ไปบันทึกเขียนในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยไปเทียบ เอามาทุกอักขระ ทุกไม้ ทุกเครื่องหมายนะครับ หันก่อ อันเนี้ยเปิ้นจะเอามาหมดอย่างละเอียดนะครับ หันก่อ เปิ้นบ่เว้นเถิงไม้ก๋งไม้ก๋างไหล เปิ้นจะเอามาหมดนะครับ เนี่ย อันละเอียดเกินไปนะ เฮาบ่อู้เถิงละ เฮาบ่อู้เถิงละ เฮาเอาแค่แบบสองนี่ก็ปอนะ แบบตี้สองเปิ้นว่าอี้นะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นเนี่ย อักษรล้านนาตังบนหมดนะ เนี่ย แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมผสานกั๋นไปนะครับ อันบางครั้งนะครับ อันสระนะครับ หรืออันไม้อันของไทยล้านนาเนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะ ก็เปิ้นบอกว่าหื้อสามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันเหมือนหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นน่ะ ท่านจะต้องนึกถึงว่าอัน อักษรเหล่านั้นน่ะ คืออักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะ บางกำมันก็เหมือนนะครับ บางกำมันก็จะแตกต่างกั๋นไปสำเนียง หันก่อ มันก็เลยเอาคนทั่วไปนี่หื้อไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะ เดี๋ยวเฮาก็อู้กำ เฮาอู้แต่แบบตี้สองนี่ก่อนนะครับ เนี่ย อย่างเจ้นตั๋วนะเนี่ย อันท่านเห็นว่าเป๋นตั๋วนอหนูเนาะ อันเนี้ยประกอบกำขึ้นมาในแบบตี้สองเนี่ย หันก่อ ต้านต้องหันว่าอันนี้เป๋นตั๋วนะนะครับ <laughs> เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้นนะ หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้นนะ หันก่อ เฮามากอย อันนี้มันบ่อนะครับ เอาบอใบไม้นะครับ บ่อ เอาบอนะครับ บอ บอใบไม้ บ่ใจ้ตั๋วนะนะครับ เอาตั๋วบะนะครับ เนี่ย ตั๋วบะ อันนี้ความจริงนะ อันนี้เนาะ ตั๋วบะมาเทียบ ไอ้ตั๋วบอใบไม้เนี่ย มาเทียบเป๋นบอบะ บอบะเนี่ย หันก่อ อันความจริงแล้ว อันถ้าเฮาเขียนเต๋มยศแล้วนะ มันก็จะเป๋นไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อก็จะมีอะกั๋นย่อนอยู่ในลุ่มเนี่ย ใส่ไม้เยาะมันถึงจะอ่านบ่อได้นะครับ หันก่อ แต่โบราณเปิ้นก็เอาเต้าเอี้ยะ เขียนเต้าเอี้ยะนะครับ หันก่อ ยุคต้นๆ เปิ้นก็เขียนเต้าเอี้ยะ มีตั๋วบะแล้วไม้ก๋างมนอยู่ตังบนเนี่ย แล้วเปิ้นก็เป๋นตั๋วพิเศษ แล้วเปิ้นก็อ่านว่าบ่อนะครับ นั่นๆ บ่อนะครับ ถ้าเป๋นอันแบบตี้สามแล้วเปิ้นก็จะเอาบะมานี่ แล้วเปิ้นเอาใส่ไม้ก๋างมนอยู่ตังบนนี่นะครับ หันก่อ <laughs> อันนี้คือแบบตี้นึ่ง โทษที แบบตี้นึ่งอะ เปิ้นจะเอามาแบบเอี้ยะ เปิ้นมีเต้าใดเปิ้นก็เอามาตังเอี้ยะเนี่ย เปิ้นจะเทียบมาอย่างอี้นะครับ หันก่อ แต่เฮาเป๋นแบบตี้สอง เปิ้นบอกว่าหื้อสามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะ อันภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าบ่อนะครับ เฮาก็เอาบูรณะกำศัพท์เมื่อมันเป๋นไทยๆ หน่อยก็บ่อนะ บ่อไทย บ่อไทยเปิ้นก็เขียนอี้ หันก่อ เปิ้นใส่ไม้เยาะ ไม้เอกเนี่ย หันก่อ บ่อแล้วนะ นี่ก็บ่อแล้ว อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วดะนะครับ ดะกับดอเด็กนะครับ ดะกับดอเด็กนะ ไม้กี่ ไม้กี่กับสระอีอะครับ ไม้กี่สระอี หันก่อ ได้อะ บ่อดี หันก่อ ได้แล้ว บ่อดีนะ อันนี้ลอ อันนี้มันตั๋วอูครับ ตั๋วอู อูอานะครับ อูอาเป๋นไม้เก๋าฮะ สระเอาอะ เป๋นเอานะครับ เนี่ย เอา มันหน้าต๋ามันเป๋นอย่างอี้ มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นเขียนตั๋วอูกับอาเนี่ย เอานะครับ เฮาก็บูรณะกำศัพท์มาเป๋นเอานะครับ <laughs> อันนี้เอานะครับ เอา บูรณะกำศัพท์แล้วมันเป๋นเอาเนี่ย อันนี้ลอ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะยืมตั๋วคอควายมาเป๋น หันก่อ ไม้ขอจ๊าง ไม้ขอจ๊าง ไม้โท หันก่อ อันอะกั๋นย่อนอะ ออ่าง หันก่อ อันตั๋วงะนะครับ หันก่อ งะสะกดกับตั๋วงองู หันก่อ อันนี้อ่านว่าก๊องนะครับ บ่ใจ้ค้องนะครับ <laughs> เนี่ย มันสามารถให้คนอื่นมาอ่านได้เพราะเหตุนี้แล้วก็ หันก่อ อันนี้อ่านว่าก๊องนะครับ อันบ่ดีเอานี่มันก็เต้ากั๋นนะ อ่านเต้ากั๋น ภาษาล้านนา ภาษาไทยบางครั้งมันก็ตรงกั๋นนะครับ เพราะว่ามันใก้เคียงกั๋นนะครับ คือมันใจ๊ร่วมกั๋นมาเมินแล้วนะครับ หันก่อ เอา อันตั๋วนี้มัน เนี่ย อันภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าก๊องนะครับ อันนี้มัน เฮามาเทียบมาเป๋นอย่างอี้แล้วมันก็จะต้อง เนี่ย มันบ่ใจ้หื้อคนทั่วไปมาอ่านว่าค้องนะครับ อ่านว่าก๊องนะครับ <laughs> เนี่ย อันภาษาตั๋วกะ ตั๋วกอในภาษาล้านนานะ มันมีตั๋วกะกับตั๋วกะนะครับ ไอ้ตั๋วกะนี่เป๋นอักษรสูง อักษรต่ำนะครับ หันก่อ อันเสียงตรีเนี่ยมันใจ๊อักษรต่ำนะแม่ ก๊องเนี่ย อันนี้ก๊องเนี่ยแม่ อันนี้ลอ <coughs> โทษที ไม้เก๋นะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะเปิ้นยืมตั๋วพอพานมาเป๋นตั๋วปะนะ เนี่ย ไม้กิ ไม้กิ ไม้เยาะนะครับ เอก อันนี้ตั๋วหางนะเนี่ย สะกดด้วยตั๋วหางนะ ก็สะกดตั๋วนอหนู อันนี้เนี่ย อันนี้มันตั๋วปะนะครับ มันจะต้องอ่านว่าเปิ้นนะครับ เสียงโทปกตินะ เปิ้นนะ บ่ใจ้เพิ่นนะครับ <laughs> เนี่ย บ่ใจ้ของเพิ่นนะครับ บ่ใจ้ของเพิ่นนะครับ ของเปิ้น ก๊องเปิ้นนะ มันต้องอ่านว่าก๊องเปิ้นนะ <laughs> อย่างเงี้ย มันบ่หื้อสามารถนะ คนอื่นเนี่ยเอามาอ่านได้ มันจะเผลิดไปนะครับ หันก่อ เอาต่อไปตั๋วมะนะครับ มอม้า ยืมตั๋วมอม้ามาเป๋นนะ ไม้ก๋ากับสระอานะฮะ ตั๋วตะนะ อันนี้มานะ อันนี้มันเต้ากั๋นนะ เสียงสามัญหันก่อ มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ บ่ต้องไปบูรณะกำศัพท์เปิ้น อันนี้ตั๋วตะนะครับ ไม้กี่นะ สระอี หันก่อ อันตี๋นะ บ่ใจ้ตีนะฮะ ตี๋ <laughs> ต้องอ่านออกเสียงจัตวา หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นอ่านตี หันก่อ มันเสียงสามัญนะ ก็เฮาก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ ต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ อันนี้แบบตี้สองนะครับ มันต้องอ่านว่าตี๋นะฮะ อันนี้ลอ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ อันนี้กำว่าบ่ดีเนี่ย มันแยกกั๋นนะ เนี่ย บ่ดีเนี่ย อันโบราณยุคป๋ายๆ เปิ้นจะเอาอันมันเปืองอันกำว่าบ่ดีเนี่ย มันเขียนไปเขียนมาแล้วมันมีนักนะครับ มันก็เลย มันจะเปืองพื้นตี้ไอ้ใบลานปั๊บสาเปิ้นนะครับ ไอ้เปิ้นก็จะหด ย่อหื้อมันเป๋นกำ เอามาผสมกั๋นเนี่ย หื้อมันเป๋นกำพิเศษกับกำว่าบ่ดีนั่นแหละครับ เปิ้นจะเอาตัดไม้ก๋างมนไป เอาไม้กี่มาไว้ตังบนนี่ เอาตั๋วดะไว้ตังลุ่มนี่ มาเนี่ยก็บ่ใจ้บิดนะครับ <laughs> บ่ใจ้อ่านว่าบิดนะ อันนี้เป๋นกำพิเศษนะ บ่ดีนะ ก็เฮาบูรณะกำศัพท์เป๋นบ่ดีนะครับ บ่ บ่แล้วก็ดีเนี่ย เป๋นอย่างนี้นะครับ เนี่ย บ่ดีเนี่ย อันนี้เอา อู้แต๊ๆ ตั๋วอูอานะครับ อูอากับบูรณะ หื้อมันเป๋นเอานะครับ ไม้เก๋าสระเอาแล้วหันก่อ เอา อันนี้ บ่ดีเอา อันนี้ตั๋วผะนะครับ ไม้กี่ ผะไม้กี่กับผี ผี อันนี้ลอ ตั๋วไม้เก๋ ตั๋วปะนะครับ ไม้กิ ไม้เยาะ ตั๋วนะนะ เปิ้นนะครับ อ่านว่าเปิ้นนะ บ่ดีเอาผีเปิ้นนะครับ เปิ้น <laughs> อันนี้อ่านว่าเปิ้นนะ อันนี้ตั๋วมะ ไม้ก๋า อันนี้นะ ไม้ไก๋ หะ ไม้ขอจ๊าง ไม้โทเนี่ย ไห้ <laughs> เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ไห้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นไอ้เสียงโทพิเศษอะ กำปริวรรตแบบตี้สาม อันนี้อ่านว่าไห้ ออกเสียงโทพิเศษนะครับ มา เนี่ย อันถ้าเฮาหื้อเอาคนไทยมาอ่านภาษาไทยเนาะ เปิ้นก็อ่านว่าไห้นะครับ มันได้แค่เสียงโทปกตินะครับ เนี่ย เสียงโทพิเศษ มันบ่ได้ละ เขียนบ่ได้นะครับ ในภาษาอันนั้นนะ อันนี้เปิ้นก็อ่านของเปิ้นได้นะ แม่ อ่าน ก๋านอ่านไอ้ภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย เปิ้นก็ต้องใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ ตั๋วบะ ตั๋วดะ ตั๋วอะ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วปะ หันก่อ เนี่ย เปิ้น ตั๋วผะ หันก่อ เนี่ย เปิ้นจะหันว่าเป๋นอันอักษรล้านนานะครับ เปิ้นจะอ่านว่า บ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ บ่ดีเอาผีเปิ้นมาไห้ ไห้ เสียงโทพิเศษนะครับ บ่ใจ้ไห้นะครับ ไห้ มันอย่างเงี้ยนะครับ มันบ่สามารถตี้จะหื้อคนอื่นมาอ่านได้อะ ตี้เปิ้นบ่ได้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามานะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างอี้แล้วก็ มันอันคนอันตี้บ่ได้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามา คนในทั่วไปน่ะ หื้อไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ หันก่อ แบบตี้สามเนี่ยเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นว่าอย่างอี้ เปิ้นบอกว่าหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะครับ ตี้เปล่งเสียงออกมาอย่างใดนะครับ ก็หื้อเอาอันภาษาไทยเขียน เพราะฉะนั้นน่ะ เนี่ย เปิ้นอู้มาเต้าอี้นะครับ ต๋ามข้อตกลงอันป๋ายปี๋ 28 ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยน่ะ หลักก๋านมันมีเต้าอี้น่ะ แต่เปิ้นก็บ่ได้กึ๊ดนะครับ บ่ได้อู้เถิงนะครับ ไอ้เรื่องอันภาษาไทยน่ะ มันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ หันก่อ กา กา ก้า ก๋า ก๋า หันก่อ อันภาษาล้านนามัน อันเป๋นระบบหกเสียงนะ กา กา ก้า ก้า อันเพิ่มมาตรงก้าเนี่ย ก๋า ก๋า หันก่อ เนี่ย ก๋า ก๋า เสียงตรีและเสียงจัตวา หันก่อ มันมีหกเสียงนะ ในภาษาอันล้านนาเนี่ย มันจะเอาอันภาษาไทยน่ะ ระบบห้าเสียงมาเขียนเป๋นในระบบหกเสียงนั้นบ่ได้แล้วครับ บ่ได้เสียงอันได้ครบแล้วครับ อันเสียงตี้มันบ่ได้ครบนั่นก็คือเสียงโทพิเศษ โทเมืองนั่นไง เนี่ย ไห้ เนี่ย อันบ่ได้อันนี้ บ่ได้เสียงนี้ หันก่อ เดี๋ยวเฮาก็อู้ สุดท้ายเฮาก็อู้กั๋น เฮามาอู้ไปเรื่อยๆ ก่อน แล้วก็อันเดี๋ยวไห้นี่เฮาก็มาอู้สุดท้ายเลย ไอ้เรื่องตี้มันเปิ้นเขียนบ่ได้นะ เอาเนี่ย <coughs> แบบตี้สามเฮาฟังแล้วนะ ก็บ่นะครับ ข้อตกลงป๋ายปี๋ 28 เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ บ่ เฮาได้ยินว่าบ่นะ เฮาเอาบ่ไทยเขียน หันก่อ อันนี้ได้ยัง บ่ <laughs> บ่ได้แล้ว หันก่อ ดี อันเนี้ยดี อันเนี้ยภาษาไทย เอาภาษาล้านนาเปิ้นว่าดี อันนี้ก็ดีไทย หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้เอาภาษาล้านนา อันนี้ก็เอา หันก่อ ได้เลยมา เนี่ย ได้สามกำนี้บ่ต้องไปเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปได้เลย บ่ดีเอานะ อันนี้มันเต้ากั๋นนะครับ อันต่อไปแล้วครับ ต่อไปมัน อันนี้ภาษาล้านนา ไอ้เนี่ย ตั๋วกะเนี่ยเปิ้นอ่านว่าก๊อง แล้วก็เสียงตรี หันก่อ ก๊องนะ อันแบบตี้สองเนี่ยเปิ้นอ่านว่าก๊องนะ อันตั๋วกะนะครับ อันเนี้ย บ่ใจ้ตั๋วคอควายนะครับ ตั๋วก๊อง หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้แบบตี้สามนี่มันคอควายแล้วครับ อันนี้มันเปิ้นอ่านว่าค้องนะ <laughs> ท่านต้องเอาอันกอไก่ กอไก่เขียนแล้วนะครับ กอไก่ฮะ ก๊องนะครับ ก๊องนะ ก่อง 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 อันนี้ลอ ก้อง อันนี้เนี่ยภาษาไทยมันก้องนะ เสียงโทปกตินะ แล้วก้องนะครับ กึกก้อง <laughs> เขียนจะใดอะ เนี่ยใดอะ เนี่ย มันเขียนบ่ได้นะครับ ก้อง ก้องเนี่ย ภาษาละไอ้ไทยเปิ้นเขียนบ่ได้นะครับ ผมเองผมก็ได้เอาจุดใส่ประดับไว้อี้นะครับ อันเสียงโทพิเศษนะ ก้อง <laughs> ได้เสียงโทพิเศษแล้วนะฮะ อันวัดพระสิงห์เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ไอ้เสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย ก้อง กึกก้องเนี่ย ไอ้ก้อง ไอ้ก้อง ไอ้ก้องก๋อเนี่ย อันเนี้ยมันก้องก๋อนะ ศิษย์ก้องก๋อ หันก่อ มันเปิ้นต้องอ่านนี้ หันก่อ เขียนนี้ ไอ้ก้อง ไอ้กึกก้องเนี่ย เสียงมันดังกึกก้อง อันเนี้ยเพ เนี่ย กึกก้อง หันก่อ อันก๊องแล้วครับ ก๊องมันเสียงตรีแล้วครับ ก๊องมันเสียงตรีก็ใส่ไม้ตรี หันก่อ ก๊อง หันก่อ ก๊อง หันก่อ เนี่ย เต้าอันนี้ ก๊อง ก๊อง อันนี้ก๊อง ก๊อง ก๊อง หันก่อ ก๊อง หันก่อ อันก๋องแล้วฮะ ก๋องมันเป๋นอย่างอี้ หันก่อ ใส่ไม้จัตวาก็ก๋อง ได้กู้เสียงนะครับ ถ้าเขียนแบบผมนี่มันจะผันได้กู้เสียงนะครับ ก๊องนะ ก๊องเสียงตรีนะครับ เสียงตรีก็ใส่ไม้ตรีนะ ก๊อง ได้เลยนะ อันนี้ก๊อง ก๊อง ก๊องนะครับ อันนี้ลอ อันนี้เปิ้นอ่านว่าเปิ้นนะครับ ภาษาล้านนาเนี่ย เปิ้นอ่านว่าเปิ้นนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็เปิ้นนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ เปิ้นอ่านว่าเปิ้นนะ เนี่ย อันนี้ลอ ภาษาไทยเปิ้นเขียนนะ มันอ่าน เขียนอย่างอี้มันอ่านว่าใด อ่านว่าเพิ่นนะครับ <laughs> อ่านว่าเปิ้น มันต้องจะเอาปอปามาเขียนแล้วนะครับ เอาปอปามาเขียนนะครับ เอามาสะกดเลยนะครับ เอาเปิ้นนะ อันนี้เปิ้น หันก่อ อันนี้เปิ้น ใส่ไม้เอกลอ อันนี้เนี่ย บางคนก็เอาเปิบ เอาขี้ตู่ เอาอันเสียงโทพิเศษนะ มันเอาโทเมืองเนี่ย เอาโทปกตินะ เอาไปเป๋นโทพิเศษเดี๋ยว อันแล้วก็อันนั้นเนี่ย ไอ้เสียงอย่างอี้มันต้องใส่ไม้เอกอะ ไม้เอกมันก็เปิ้น <laughs> เนี่ย เอาไปตวยอย่างอี้ มันเปิ้นเสียงเอกนะ บางคนก็เขียนอย่างอี้ เปิ้น เปิ้นมาตี๋เนี่ย มาเปิ้นมาตี๋ อ่ะ มันก็บ่ได้เสียงนะครับ หันก่อ เปิ้น เปิ้น อันนี้เปิ้นนะ ใส่ไม้โทลอ ใส่ไม้โทก็เปิ้น หันก่อ เนี่ย เปิ้น ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าเปิ้นนะครับ เนี่ย เปิ้น ก๊องเปิ้น หันก่อ เนี่ย ได้เลยหันก่อ ก๊องเปิ้น หันก่อ เนี่ย ผันเสียงต๋ามอย่างอี้นะครับ ต๋ามตี้ผม ต๋ามสะกดมา มันก็ได้อย่างอี้ ก๊องเปิ้น อันนี้ลอ อันตั๋วตี้สาม ตั๋วตี้มานะครับ มา อันนี้ลอ แบบตี้สองนี่ก็มานะ แบบคนภาษาไทยเปิ้นก็มานะครับ <laughs> มอม้า สระอา อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วสุดท้ายนี่ อันตั๋วตะไม้กี่ เปิ้นอ่านว่าตี๋ เสียงจัตวานะครับ ตี๋ หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ก็ตั๋วตะไม้กี่ครับ อ่านว่าตี๋นะครับ อันนี้ลอ ตั๋วตอเต่าสระอี อ่านว่าตี หันก่อ เสียงสามัญนะครับ <laughs> เสียงสามัญ ตี๋เนี่ยแหละ ตี๋ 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 ตี๋ครับ ตี๋ ตี๋ อันนี้ตี๋นะครับ อันนั้นน่ะ ตี๋ อันนั้นน่ะ บางคนก็เอาตี๋นะไปเป๋นตี้นะ <laughs> เขียนอย่างนี้ อันตี้มันต้องอย่างนี้นะครับ ตี้นะ อันนี้ตี้เสียงโทนะ ตี้กับ ตี้หั้นตี้นี่ เนี่ย ตี้นะครับ ตี้เสียงโทปกตินะ แล้วตี้เหรอ ตี้อะ ตี้อะ ไอ้ตี้ตี้นะ ตี้ ขี้ตี้ ขี้ตี้ เนี่ยมันเสียงโทพิเศษ โทเมืองมันต้องอย่างนี้ หันก่อ ตี้ อันตี๋เหรอครับ ตี๋ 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 เสียงตี๋นะครับ ตี๋ หันก่อ อันนี้เหรอ อันนี้ตี๋ อันนี้ตี๋ หันก่อ ใส่จัตวาเข้าไป ตี๋ หันก่อ ได้เลยมาตี๋ หันก่อ เอาบ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ <laughs> ได้เลยมาครับ เนี่ย อันเขียนปริวรรตอะไรภาษาในต๋ามหลักก๋านของผมนี่ มันเขียนได้กู้เสียงแล้วครับ หันก่อ บ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ หันก่อนะ บ่ดี บ่ดีเอานี่โอเคแล้ว เฮาอู้ตั้งแต่แรกละ มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะ ก็ผีนะ ตั๋วพระเนี่ย ผี อันนี้เหรอ ผี อันนี้ก็ผีมา เนี่ยได้ อันมันเต้าก็แล้วไปนะ บ่ดีเปิ้นเอาผี อันนี้เหรอ อันนี้เปิ้นนะครับ เนี่ยเปิ้น เฮาก็อู้ตะกี้แล้วครับ เปิ้น แบบตี้สองเปิ้นอ่านว่าเปิ้น อันนี้มันเพิ่น หันก่อ อันเนี้ยเนี่ยแบบตี้สามเนี่ยมันเพิ่นครับ เฮาต้องเอาปอปาเขียนนะครับ เปิ้นนะครับ เปิ้น ใส่ไม้เอก เปิ้น ใส่ไม้เอก ใส่ไม้โท เปิ้น ได้เลยไหม เสียงเต้านี่หันก่อ เสียงเต้าตั๋วนี้หันก่อ เปิ้น อันนี้ก็เปิ้น อันนี้ก็เปิ้น หันก่อ อันนี้ก็เปิ้น หันก่อ ได้ละ ได้ละ หันก่อ ได้เสียงเต้ากั๋นละ เปิ้น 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 หันก่อ อันนี้เหรอ อันนี้ตั๋วมะไม้ก๋า มาเนี่ย อันนี้มะไม้ก๋า มา อันนี้มอม้าไม้สระอา อ่านว่ามา ได้ มันเต้ากั๋นก็แล้วไปนะครับ บางกำ บางกำมันก็เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาไทยภาษาล้านนา มันก็ร่วมกั๋นมาแล้วก็ตั้งแต่โบราณแล้ว หันก่อ มันบางกำมันก็เหมือนกั๋นนะ มันจะผิดสำเนียงกั๋นไปเต้าอั้น หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้แหละ อันนี้ไห้นะครับ อันนั้นภาษาล้านนาเปิ้นออกเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ ไห้ เสียงโทพิเศษ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วหะไม้ไก๋ ไม้ขอจ๊าง ไอ้ไม้ขอจ๊างเหมือนกั๋นนะ ไห้เหมือนกั๋น อันนี้ลอ อันนี้สระไอ ไม้มลาย ตั๋วหอหีบ มันก็ไม้โท อ่านว่าไห้นะครับ <laughs> เนี่ย ไม้โท เสียงโทปกติ หันก่อ อันนี้ได้มันเป๋นโทพิเศษแล้วครับ อันผมอู้แล้วแต่กอง กอง ก้อง ก้องเนี่ย กอง กอง ก้อง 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 ก๋อง หันก่อ ก้อง เสียงโทพิเศษอะ ไห้ เสียงโทพิเศษก็ใส่จุดเข้าไปหน่อยฮะ ไห้ หันก่อ ไห้เนี่ยมันเสียงโทพิเศษก็ใส่จุดเข้าไปก็เต้าอั้นนะก็ หันก่อ ก็ผันแบบเสียงอะ ไห้ ไห้มัน ไห้นะมันก็ปุ้นนะครับ อันมันต้องเอาใจ๋ฮอ <laughs> นกฮูกมาเขียนนะ ไห้ เสียงตรีอะ เอา ไห้ มันเสียงโทพิเศษแล้ว เนี่ยมันได้นะ มันก็ใจ๊หลักก๋านนี้นะ อันวัดพระสิงห์เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ วัดพระสิงห์เจียงใหม่นะ เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยนเลย <laughs> จะฮ้องอันเสียงอันเนี้ย จะฮ้องตรีเพี้ยนหรือโทเมืองโทพิเศษอะหยังก็จ้าง มันก็คือระหว่างเสียงโทปกติไปเถิงเสียงตรีนั่นแหละครับ มาอยู่กึ่งก๋างนั่นครับ ก็มันบ่ไปไหนแล้วครับ ก็ต้านจะฮ้องแบบใดก็เหมือนกั๋นนะ คือเสียงเดียวกั๋นนั่นแหละครับ หันก่อ ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้เลยนะ ก๋านเขียนปริวรรตแบบผม ผมใจ๊หลักก๋านแบบอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็หื้อฝรั่งมังค่านะครับ ตี้เปิ้นเฮียนภาษาไทยนะ หื้อเข้ามาอ่านเลยนะครับ หื้ออ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่ว่า อันกำไอ้ตั๋วตี้มีจุดเนี่ยนั่นน่ะ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ต้องว่าอย่างนั้นนะ กำตี้เป๋นกำ อย เป๋นพยัญชนะต้นน่ะ คืออ่านเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ หันก่อ กำตี้มันมียอยักษ์ตั๋วเดียวน่ะ เป๋นพยัญชนะต้น ก็หื้ออ่านเป๋นตั๋วยะนะครับ ยอนะครับ ยะ หันก่อ ยอยักษ์ล้านนาน่ะ อย่างนั้นน่ะ เมื่ออ่านไปแล้วนะ ใจ๊หลักก๋านภาษาไทยอ่านไปแล้ว ท่านก็จะได้สำเนียงภาษาล้านนาไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ มันก็จะอ่านได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ บ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ บ่ดีเอาผีเปิ้นมาไห้ เสียงโทพิเศษไห้ <laughs> เนี่ย อันนี้แบบตี้สามนะ แบบตี้สองนะมันคนละหลักก๋านกั๋นนะ อันนี้เอาภาษาไทยอ่านนะครับ แบบตี้สามเนี่ย แบบตี้สองนี่ต้องเอาหลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ ท่านต้องหันว่าเป๋นอันนี้ตั๋วบะ ตั๋วดะ ตั๋วอะ ตั๋วกะนะ ตั๋วปะนะ เนี่ย ตั๋วผะนะ ต้องหันเป๋นอย่างอี้นะครับ ต้องหันเป๋นอย่างอี้ แล้วท่านจะอ่านไปต๋ามหลักก๋านภาษาล้านนา ไอ้ตังบนปู๊น ต้องอ่านว่าอย่างอี้นะครับ บ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ บ่ดีเอาผีเปิ้นมาไห้ <laughs> เนี่ย ต้องอ่านเนี่ย คนทั่วไปมาอ่าน มันจะผะเลิดนะครับ ผะเลิด ผะเลิดเจิดจ้าดนะครับ ก็คนทั่วไปก็เปิ้นบอกว่าหื้อไปอ่านแบบตี้สามปู๊นแล้วนะครับ มันก็ต้องเป๋นอั้นละ อ่านภาษาล้านนาของเปิ้น เปิ้นก็เขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ มันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ บางครั้งมันก็นิยมเขียนแตกต่างกั๋นไป อย่างเช่นอย่างเงี้ย บ่ดี เปิ้นเขียนแยก หันก่อ อันนี้แบบบ่ดี อันนี้เปิ้นเขียนรวมกั๋น ก็โอเค ทั้งสองแบบก็อนุโลมนะครับ อนุโลมมาเขียนกั๋นหื้อได้นะครับ ก็ต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ อันอื่นๆ มันก็เหมือนๆ กั๋นนะ หันก่อ อันเป๋นบางตั๋วเต้าอั้นนะ ตี้เปิ้นจะอันเขียนแตกต่างกั๋นไปนะครับ เฮาก็มาดูเลยนะ เปิ้นก็อ่านว่ากั๋นได้นะอี้เนี่ย บ่ดีเอาก๊องเปิ้นมาตี๋ บ่ดีเอาผีเปิ้นมาไห้ <laughs> เปิ้นก็อ่านกั๋นได้เยียะนะ หันก่อ เปิ้นก็อ่านกั๋นได้นะ แต่อย่างว่าอันนี้มันเป๋นสำเนียงอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ แต่ถ้าอ่านแบบสำเนียงไตยองนะครับ ไตลื้อ มันก็อาจจะแตกต่างกั๋น สำเนียงกั๋นไปแถมแบบนึ่งนะครับ หันก่อ ก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับ มันสำเนียง มันเป๋นสำเนียงนะครับ ครับ ในเรื่องก๋านปริวรรตภาษานั่นนะ ขอหื้อต้านไปแยงผ่อนะครับ แยงผ่อ ว่าต้านจะเอาภาษาไทยมาเขียนภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย จะเอา มีวิธีก๋านนะอย่างใดนะครับ หันก่อ ต้านจะเอาหลักก๋านอะหยังมาเขียนนะครับ ต้านก็ไปกึ๊ดกั๋นคนเดียวนะครับ อันนี้เป๋นเรื่องลิขสิทธิ์ของต้านเองนะครับ มันบ่ใจ้อัน มันยังบ่มีอันข้อตกลงกั๋นเตื้อแล้วว่าจะต้องเขียนอย่างนั้น เขียนอย่างอี้นะ เรื่องก๋านปริวรรตนะครับ หันก่อ เฮาบ่มีข้อตกลงเตื้อ เฮาก็ต่างคนต่างปริวรรตกั๋นไปนะ ก็คือเอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะ <laughs> อันนี้มันก็อย่างว่า มันก็ใผจะเขียนได้ตัดตรงตัดต๋ามเสียงของอันเผ่าพันธุ์ของต้านนะ ก็สุดแล้วแต่ต้านนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยอง หันก่อ มันแต่ละเผ่าพันธุ์มันก็เสียงมันแตกต่างกั๋นไปแล้วครับ หันก่อ ก็ต้านก็จะเขียนจะใดก็เรื่องของต้านนะครับ ก็สุดแล้วแต่ต้านนะครับ ต้านไปคิดค้นเอาเองนะครับ ก็เป๋นลิขสิทธิ์ของต้านนะครับ ผมก็บ่ยุ่งต้านละ ผมเอาอันนี้เฉพาะไอ้ไตยวนเจียงใหม่นะครับ เปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ มันควรจะเขียนกั๋นอี้ครับ ไตยวนเจียงใหม่เปิ้นเขียนอี้นะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ